สวัสดีค่ะทุกคนมาชิมมาแซ่บกับหวานๆวันนี้นะคะ วันนี้ทุกคนเราได้ของอร่อยมากินนะจ๊ะที่ทุกคนก็กินกันอะนะคะ ก็คือครัวซองบางกรอบนะคะช็อกโกแลตวันนี้เราได้รสช็อกโกแลตนะคะ แป๊บนึงนะคะเพิ่ง แกะจากกล่อง แป๊ะแดง นี่ไง ครัวซองจ้าทุกคนบางกรอบ รสช็อกโกแลตนะจ๊ะ วันนี้เราได้ครัวซองมาสองแบบนะคะทุกคน อันนี้โอ้เขาแบบบี้แบบแบนเนี่ย ใหญ่กว่าหน้าเราอีกนะเนี่ย ดู โอ้ย แล้วเรามี ครัวซองแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้พร้อมทานเลยนะจ๊ะอันนี้ ครัวซองที่แบบว่ากินกับ นมนะคะกับ แยมอะไรพวกนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ 20 บาทนะคะ ส่วนอันนี้ ชิ้นเดียวเนี่ย 42 บาทนะจ๊ะชิมให้ทุกคนดูก่อน เป็นแบบนี้นะ น่ากินมากเลยอ่ะทุกคนหอม ว้าว อร่อยอ่ะ ช็อกโกแลต กรอบมากเลย 42 บาท ก็คือครัวซองที่เขาเอาไปบี้ แล้วทำให้มันกรอบ กรอบ อร่อยอ่ะ ช็อกโกแลต กินนะครัวซองนะ ครัวซองก็อร่อยนะ มันเขาเคลือบน้ำตาล ลองเนื้อมัน ช็อกโกแลตเต็มมือเลย อร่อยอ่ะทุกคน นี่เราไปซื้อที่บิ๊กซีนะคะบิ๊กซี ถ้าเจออีกซื้อแน่ๆซื้อกินอีก เพราะมันแค่42 บาทเอง คราวก่อนก็กินทิมเบอร์ลิง ทิมเบอร์ลิงก็กินแล้ว ก็อร่อย อร่อยจ้า อันนี้ก็อร่อยนะ เพราะว่าเขาเคลือบน้ำตาล กรอบ โดนใจเลย เนี่ยมาได้กินอร่อยมาก แซ่บหลาย มันบางกรอบเนาะ อบชีส อันนี้มันจะหนึบๆ แล้วเหนียว แซ่บ มันเป็นถ่ายรูปแบบ แซ่บ ส่วนตัวนี้นะ ก็จะกินกับนม ทำอะไรก็ได้นะ เราอยากกินวันนี้ก็เลยขับรถ แวะที่บิ๊กซีเลย กินได้เลยนะคะ ใครจะไปอบอีกก็ได้ แซ่บ อร่อย แต่ถ้าให้มันอบร้อนๆอ่ะ ก็เห็นมันชืดๆ ก็กินได้เลย ถ้าไปทำเป็นกรอบแบบนี้ก็โอเคนะ ไม่ได้ เนี่ย อันนี้อร่อยอ่ะ อีกคำแล้วกัน แซ่บจ้า โอเคนะ อร่อย